ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับข่าวนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของดิวอริสรานะคะ comeback เดินตลาดสุดชิลแฟนคลับแห่ให้กำลังใจค่ะคอมเมนต์มาเต็มหลังดิวเดินตลาดนัด ทำเอาแฟนๆใจฟูกันทั่วหน้าเมื่อดิวอริสราทองบริสุทธิ์กลับมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทยอีกครั้งพร้อมเดินหน้าทำงานเพื่อใช้หนี้สินโดยล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้แชร์คลิปสุดน่ารักของเธอขณะเดินตลาดในลุคที่เรียบง่ายและยังคงความสวยออร่าไว้ไม่เปลี่ยน โดยในคลิปเผยให้เห็นถึงดิวที่ทักทายและถ่ายรูปร่วมกับแฟนคลับอย่างเป็นกันเองสร้างความประทับใจให้กับคนที่ได้พบเห็นกันเป็นอย่างมากจนมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลามเช่นใช้ชีวิตง่ายๆแบบนี้แหละดีแล้วและสู้ๆนะดิวใครจะว่ายังไงก็ช่างเขารวมถึงคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจในฐานะคนเป็นแม่คนเป็นแม่ไม่ว่าจะล้มหรือเจอปัญหาหนักแค่ไหนก็พร้อมสู้เพื่อลูกการกลับมาใช้ชีวิตในไทยครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่แฟนๆพร้อมที่จะให้โอกาสและให้กำลังใจดิวอย่างเต็มที่ส่วนเรื่องการกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งคงจะต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะค่ะในความโชคไม่ดีถือว่าเธอก็ยังโชคดีที่แฟนคลับต่างให้กำลังใจเธอกันอย่างล้นหลามและทุกคนพร้อมที่จะให้โอกาสเธอในการกลับมาแก้ตัวในครั้งนี้ถือว่าเธอนั้นก็ยังโชคดีนะคะที่มีใครหลายคนรอคอยการกลับมาของเธอและคอยเป็นกำลังใจให้เธออย่างเนืองแน่นเลยค่ะเราไปชมภาพของเธอนะคะภาพที่เธอเดินตลาดแบบชิลๆเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ